สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วเราต้องเตรียมกล่องครับ สำหรับคนเลี้ยงผึ้ง แต่ว่าไม้ของผมยังบ่ได้ใส่เลยนะ ช้าแน่จักหน่อย เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลา ไม้นี่ก็ไม้กระเดาครับ ไม้กระเดาเลื่อยอยู่นาเจ้าของนี่ล่ะ จ้างเพิ่นเลื่อยครับ เพื่อว่าเอามาเฮ็ดกล่องผึ้ง เราต้องใส่แฉบข้างนะครับ แฉบข้างด้านหน้านี่ ด้านหน้าก็ใส่คือกัน ด้านข้างนี่ก็แฉบ แฉบเพราะว่าแฉบ แฉบเป็นหยัง แฉบให้มัน เวลาเราเอาแปะกันให้มันแจบ เอาง่ายๆ ให้มันบ่ให้มันเป็นฮู นี่ครับ นี่ใส่แค่นี้แหละ แฉบข้างก็แฉบ นี่ได้แน่บ่ได้แน่ ขอให้มันบ่เป็นฮูปานใดครับ เบิ่งกันครับบัดนี้ ครับ เราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมต้องเฮ็ดเพิ่มทุกปี เพราะว่าผมขายไปเรื่อยกล่องมันน่ะ เสียงดังไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคนก็บ่สู้กบดอกว่า กบมันดังแฮง ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ไหว เสียงกบมันดังเลยให้ บ่เป็นท่า เว้าก็บ่ได้ยิน ครับ พ่อแม่พี่น้องคงสิเข้าใจครับ การแฉบมัน ให้มันแฉบ ให้มันเฮ็ดหยัง แฉบให้มันแจบ ใส่หน้าให้มันเกลี้ยง เพราะว่าต้องเฮ็ดให้มันกล่องสะอาดครับ กล่องบ่สะอาดผึ้งก็บ่อยากอยู่ครับ สำหรับคนเลี้ยงผึ้ง นั่นแหละครับ กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งก็มีผึ้งเนี่ยนะ อยู่ใกล้ๆ กล่องฟากกับผู้ ผมจะอยู่ข้างฟากไปเห็นแต่กระเบื้องก็มีคือกัน อยู่บ้านเนี่ยผมนี่มีอยู่เจ็ดแปดกล่องครับที่มีแม่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าบ้านผมมันมีปลูกว่านดอกไม้ไว้ให้ผึ้งมากิน มีอาหารกิน ผึ้งกลับมาอยู่ แต่ก่อนเอามาปล่อยแล้วก็หนี มาปล่อยแล้วก็หนี เขาบ่อยู่ครับ คันถ้าเขามีอาหารหม่องใดเขาจะอยู่หม่องหั้นครับ สำหรับผึ้ง อาหารหลายหม่องใดก็บินอพยพไปหาเลย คันถ้าเฮาบ่มีอาหารให้มันกินมันก็หนีครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดนำได้ครับ อยากเฮ็ด